ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน เหมือนดังเรือที่ไร้หางเสือ ล่องลอยไปตามกระแสลม จะไปทางไหนก็ไม่รู้ จะจอดที่ท่าไหนก็ไม่เห็น บางทีก็เจอคลื่นลมแรงซัดสาดจนแทบเอาชีวิตไม่รอด อาตมาเชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอความรู้สึกแบบนี้ วันนี้อาตมาจะมาเล่าเรื่องของหลวงพ่อผาง จิตตคุตโต พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวอีสานและญาติโยมทั่วประเทศ หลวงพ่อผางท่านเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความเข้มงวดในศีล และด้วยศีลที่ท่านรักษาอย่างเคร่งครัดนี่เอง ที่นำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม มีเรื่องเล่าว่า ในสมัยที่หลวงพ่อผางยังเป็นฆราวาสท่านเป็นคนหนุ่มที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน แต่ชีวิตก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หวัง ทำอะไรก็ติดขัด ขัดสนไปหมด จนบางครั้งถึงกับท้อแท้สิ้นหวัง อยากจะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปเสียให้พ้น แต่ด้วยความเป็นคนมีศีลธรรมในใจ แม้จะไม่ได้เคร่งครัดเท่าใดนัก ท่านก็ไม่เคยคิดที่จะทำอะไรที่ผิดศีลธรรมร้ายแรง ไม่เคยคิดเบียดเบียนใคร ไม่เคยคิดจะเอาเปรียบใคร แม้ว่าตัวเองจะลำบากยากเย็นเพียงใดก็ตาม อยู่มาวันหนึ่ง ท่านได้มีโอกาสไปฟังธรรมจากพระอาจารย์รูปหนึ่ง พระอาจารย์ท่านได้เทศนาถึงเรื่องของศีลห้าว่า เป็นรากฐานสำคัญของชีวิต เป็นเหมือนกำแพงที่คอยปกป้องคุ้มครองเราจากภัยอันตรายทั้งปวง ถ้าเรามีศีล ชีวิตเราก็จะสงบสุขเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าเราไม่มีศีล ชีวิตเราก็จะวุ่นวาย เดือดร้อน หาความสุขไม่ได้คำเทศนาของพระอาจารย์รูปนั้นได้เข้าไปกระแทกใจของหลวงพ่อผางอย่างแรงกล้า ท่านรู้สึกเหมือนถูกปลุกให้ตื่นจากภวังค์ ท่านจึงตัดสินใจตั้งมั่นในการรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ท่านก็จะไม่ยอมทำผิดศีลแม้แต่ข้อเดียว จากนั้นมาชีวิตของท่านก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การงานที่เคยติดขัดก็เริ่มราบรื่นขึ้น เงินทองที่เคยขัดสนก็เริ่มคล่องมือขึ้น ที่สำคัญคือจิตใจของท่านเริ่มสงบขึ้น มีความสุขมากขึ้น ท่านรู้สึกได้ว่าชีวิตของท่านมีความหมายมากขึ้น เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ศีลนั้นสำคัญไฉนศีลไม่ใช่แค่ข้อห้าม แต่เป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้เราพัฒนาตนเอง ให้เราเป็นคนดีขึ้น ให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท ไม่เบียดเบียนใคร ในทางพระพุทธศาสนา เรามีคำสอนที่เรียกว่า สีเลนะสุขติงยันติ แปลว่า ศีลนำไปสู่สุคติ สุคติในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การไปเกิดในภพภูมิที่ดีเท่านั้น แต่ยังหมายถึงความสุข ความเจริญในชีวิตปัจจุบันด้วย ถ้าเรามีศีล เราก็จะมีชีวิตที่ดี มีความสุข มีความเจริญ เหมือนดังคำที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ศีลเป็นเกราะแก้วป้องกันภัย ศีลเป็นบันไดขึ้นสู่สวรรค์ ศีลเป็นประทีปส่องนำทาง ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาขอสรุปสั้นๆว่า การรักษาศีลไม่ใช่เรื่องยากเกินไป เพียงแค่เราตั้งใจที่จะทำ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะไม่ยอมทำผิดศีล ถ้าเราทำได้ ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน อาตมาขอชวนญาติโยมทั้งหลาย ลองกลับไปสำรวจตัวเองดู ว่าเรามีศีลอยู่ในใจมากน้อยแค่ไหน เราละเลยการรักษาศีลไปบ้างหรือไม่ ถ้าเราพบว่าเรายังขาดตกบกพร่องในเรื่องนี้ ก็ขอให้เราตั้งใจที่จะปรับปรุงแก้ไข เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ อาตมาขอให้ญาติโยมทุกท่าน จงมีสติ มีปัญญา มีความสุข ความเจริญในชีวิต ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย แล้วท่านละ เคยสังเกตไหมว่า เวลาที่เราทำผิดศีล เรามักจะรู้สึกอย่างไร และเราจะแก้ไขความรู้สึกนั้นได้อย่างไร ในตอนต่อไป อาตมาจะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกผิดและความสำนึกผิด ติดตามกันนะญาติโยม